ก็สำหรับเพลงนี้ฮะตอนที่ได้รับมาเนี่ยอย่างแรกที่ผมฟังเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงช้าเพลงแรกที่ผมกำลังจะได้แปลให้กับทีม
ไหมคะ
48
เออ
ซึ่งก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับคือลึกๆอยากลองแปลเพลงช้าด้วยเพราะผมรู้สึกว่าผมชอบเพลงช้าของ 48 ด้วยมีหลายๆเพลงที่เมโลดี้มันแบบว่าเพราะ แล้วก็พอฟังเพลงนี้ครั้งแรกก็รู้สึกเลยว่าเป็นเพลงที่เหมือนผมฟังรอบแรกเนี่ยผมฟังโดยที่ไม่ทราบความหมายก่อนคือยังไม่ได้ดูคำแปลเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมี
อ่า อ่าฮะ
mood ของความแบบว่าเหมือนเพลงจบการศึกษาแบบว่าเวลาที่เราเรียนจบแล้วก็แบบมีเพลงนี้แล้วก็แบบเพื่อนๆร้องด้วยกันแล้วก็มีแบบว่า
ครับ อ๋อ
มีซีนน้ำตามีซีนความอบอุ่นอยู่ในนั้นอยู่แล้วแล้วพอ
โอเค ครับอือฮึ
อ่านเนื้อเพลงนะฮะครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกเลยครับว่า เฮ้ยเพลงนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกของคนที่แบบว่าคอยเชียร์เราอยู่จากทางอาจจะเป็นบ้านเกิดหรือว่าจากทาง
ว้าว
ที่ต่างๆในใช่ฮะในตอนที่ฟังครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศดีมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมทำงานกับ
ที่แห่งหนึ่ง
48 กลุ่มนะฮะก็คือจะ
ครับ
ค่อนข้างจะมีการทำการบ้านเพิ่มเติมผมชอบ research ผมเองก็
อ่ายังไงยังไง
research ครับว่าเพลงนี้เนี่ยมีใครที่แบบว่าแปลเอาไว้บ้างแล้วบ้างหรือเปล่า
<laughs> โอเค
ในเวอร์ชันไทยและอื่นๆด้วย
ครับผม
ในการที่เราจะมองเพลงนี้รอบด้านนะฮะแล้วก็ดันไปเจออันหนึ่งครับเป็นบทความที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของซัชชี่
โอ้ อ่าฮะ
ซึ่งเป็นสมาชิก ใน AKB นะฮะแล้วก็ HKT ด้วย ซึ่งเพลงนี้เนี่ยรู้สึกว่า ตอนนั้นที่อ่านบทความนะฮะก็คือตอนที่ผมอ่านบทความนะฮะจะเป็นบทความของซัชชี่ที่เขาเขียนถึงช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่แบบว่าเดินทางมาเป็นไอดอลที่โตเกียวซึ่งจากบ้านเกิดมาแล้วก็มีความสัมพันธ์ของเขากับคุณยายที่แบบว่าเรียกได้ว่าเหมือนเป็นคนคนหนึ่งที่คอย
โอ้ โอ้โห โอ้โห
ส่งกำลังใจไปให้เขาซึ่งตอนแรกเป็นคุณยายเนี่ยเป็นคนที่แบบคัดค้านเขาตลอดนะว่าอย่าไปเลยอย่าไปทำสิ่งนี้แต่พอวันหนึ่งที่แบบว่าซัชชี่ตัดสินใจว่าจะไปอยู่ละไปทำไปลุยสู้กับความฝันของตัวเองเนี่ย
อ๋อ ครับ
กำลังใจที่ได้เสมอเนี่ย ก็คือได้มาจากคุณยายคุณยายก็จะส่งของจากบ้านเกิดส่งพวกแบบอาหารท้องถิ่นที่เป็นแบบ local แล้วแบบพอเราได้เห็นบทความเนี้ยฮะที่เขาเขียนแล้วผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมอ่านแล้วผมร้องไห้ <laughs> โอ้ sensitive มากเพราะว่ามันมีซีนหลายๆซีนมีซีนที่แบบซัชชี่กลับไปที่บ้านแล้วก็ ไปเจอรูปของตัวเองข่าวของตัวเองทุกอย่างเวลาที่ออกทีวีแล้วคุณยายตัดเก็บเอาไว้มีแท่นของตัวเองมีแท่นภาพ
เดี๋ยวเธอจะร้องไห้ในเรื่องของเธอ
นิตยสารทุกอัน ตอนนั้นผมแบบผมอ่านแล้วมันเป็นความสวยงามอะครับมันเป็นอารมณ์ของความสวยงามความอบอุ่นของความรักของคนที่แบบคอยเชียร์เราเสมอ
อืม
เป็นที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ปลอดภัย
อืม
เป็นความ comfort เป็น comfort zone ที่แบบว่า ผมรู้สึกว่ามีทั้งแฟนเพลงแล้วก็ทั้งครอบครัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แบบว่าน่าจะคอยเชียร์น้องๆ CGM อยู่ด้วยเช่นกัน
ว้า
ซึ่งเราเองเนี่ยเราเองเป็นศิลปินด้วยใช่ไหมฮะเราเองก็ได้รับสิ่งนี้มาตั้งแต่ตอนที่เราทำงานด้วย
ว
เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เหล่านี้มันสวยงามมากๆ
ใช่
ก็เลยตั้งใจว่าจะเขียนออกมาให้มันสวยงามอย่างที่แบบความรู้สึกเหล่านั้นมันที่เรารู้สึกกับมัน
พี่ติ๊กครับ
ครับผม
พี่ติ๊กชอบท่อนไหนของเพลงของพี่ติ๊กครับที่เขียน
อ๋อของผมใช่ไหมฮะ
กลับไปถามพี่ติ๊กหน่อยครับผมลืมกลับไปเพลงอนาตากานี่ผม
ย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปใช่ไหมฮะ
ลืม อ่า
ผมชอบท่อนนี้
อ่า
ผมว่าเป็นท่อนที่เหมาะกับ CGM มากๆด้วยคือท่อน อยากรู้เหมือนกันว่าฉันเติบโตพอหรือเปล่า
อ่ะขอสักนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวลีนาพยักหน้างึงกันแล้ว
<laughs> อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> ชอบเหมือนกัน
ว่าฉันเติบโตพอหรือยัง
อ่า
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม จากวันนั้นที่เริ่มเดินใช่ไหมฮะท่าน
โอเค อ่าโอเค
ท่อนนี้ผมชอบท่อนนี้มากผมรู้สึกว่าเหมาะกับน้องๆมากเพราะว่าคือ
ว้า ว
อืม
น้องๆเนี่ยมีภาพของการที่แบบว่า ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ด้วยแต่ว่าก็เริ่มเดินทางมาแล้วและก็เลยอยู่ในระหว่างทางที่ว่ามันมีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเนี่ยตอนเนี้ย
อืม ครับ
ไอ้ที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันแบบมันเติบโตขึ้นจากวันนั้นบ้างหรือยังอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่า
รู้ไหม พี่ติ๊กครับรีนะบอกหน่อยค่ะท่อนนี้ member เราเป็นยังไงบ้างบอกพี่ติ๊กหน่อยว่าท่อนนี้ขึ้นเมื่อไหร่
ใน
member เราเป็นยังไง
อืม
<laughs>
เหมือนความรู้สึกของน้องๆจริงๆเพราะว่าตอนที่มันก่อนซิงเกิลที่สองก็มีเพลงเส้นทางของผู้ใหญ่
อืม
อืม
ถ้าเป็นมาเพลงนี้เป็นเหมือนพวกเรากำลังเดินทางเส้นทางของผู้ใหญ่อยู่อะไรแบบนี้
อื
อืม
โอ้โห
แต่ว่าซินสามก็ถามว่าเป็นนี่มันพวกเราเป็น
ม
จุดโตฮอหรือยังนะอะไร
อื
ผู้ใหญ่คือไหมอะไร
ม อื
โอ้โตแล้ว
ก็มี
ม
ยัง
story มาจากซินสองด้วย
ดูเออมี story เชื่อมโยงกันใช่ไหมฮะโอ
อ่า โอเค
ใช่ค่ะ
้
คือจริงๆอยากจะ
เลยทุกคนก็น่าจะเหมือนร้องไห้
ชมลีนาในการเลือกเพลง
อืมใช่ใช่นะครับอ่
โอ้สุดยอดมาก
มากๆเพราะว่าแบบลีนาเลือกเพลงได้แบบมัน
า ถูกต้อง อืมกินใจเนาะ
ๆอื
มันกินใจแล้ว
ม
ใช่
ก็คือเข้าใจ
เข้าใจนะฮะแล้วมี
ใช่
อืมใช่
story ในการ
ถูกต้อง
ใช่
ต่อเนื่อง
ฉันมีเธอ ที่เป็นดังบ้านของหัวใจ